ส่วนข่าวต่อไปนะครับคุณผู้ชมโอ้โหปวดหัวแทนเจ้าหน้าที่รัฐเลยนะครับเพราะถ้าเราพูดถึงเรื่องของสายไฟมักจะตกเป็นเป้าหมายนะครับของโจรหรือว่าแก๊งที่ขโมยสายไฟนะครับแล้วก็สายไฟครั้งนี้เป็นสายไฟหลวงหรือสายไฟสาธารณะด้วยรวมระยะทางที่โจรแก๊งนี้เขาขโมยไปเนี่ยประมาณกว่า2กิโลเมตรเลยทีเดียวแล้วก็ความเสียหายกว่า 600,000 บาทนั่นเองครับคุณผู้ชมซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาจับกุมได้ขณะที่กำลังก่อเหตุเรียกได้ว่าจับกุมได้แบบคาหนังคาเขานั่นเองครับพูดง่ายๆก็คือเรื่องของสายไฟนะครับพี่แคทโอ้โหโจรเนี่ยเขาก็คือขโมยไปแล้วก็จะปอกนะครับเพราะว่าข้างในเนี่ยมันมีทองแดงนะครับได้ทองแดงไปก็จะนำเอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่านั่นเองครับหลังจากนั้นก็นำเงินมาแบ่งกันนะครับซึ่งเรื่องราวกรณีนี้เนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองครับ พาคุณผู้ชมไปติดตามกันหน่อยนะครับพันตำรวจเอกธนกรทิพย์สิริผู้กำกับการกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์ครับท่านเปิดเผยว่าทางตำรวจเนี่ยจับกุมแก๊งลักลอบตัดสายไฟที่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในหลายพื้นที่โดยตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับปี 2567 เนี่ยเจ้าหน้าที่ก็ได้รับแจ้งเหตุขโมยสายไฟทั้งของสาธารณะและก็สายไฟตามบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนเป็นจำนวนมากคือถ้าเกิดว่าเป็นสายไฟที่อยู่ตามบ้านเรือนของประชาชนนะครับก็แน่นอนก่อนที่เขาจะเข้าไปตัดสายไฟก็น่าจะมีการตัดกระแสไฟฟ้าก่อนนะครับเพื่อที่จะป้องกันการถูกไฟช็อตหรือว่าไฟดูดนั่นเองครับโอ้โหเวลาไปขโมยเนี่ยก็ไม่กลัวเลยนะสำหรับไฟช็อตซึ่งคนร้ายก็จะอาศัยช่วงเวลาที่เจ้าของบ้านไม่อยู่แล้วก็เข้าไปก่อเหตุส่วนสายไฟสาธารณะหรือว่าสายไฟหลวงนะครับคนร้ายเขาก็จะแต่งกายคล้ายกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยนั่นเองครับ คือวิธีการของโจรเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าเกิดว่าเป็นสายไฟหลวงเขาก็จะคล้ายๆว่าตีเนียนก็คือสวมชุดให้เหมือนกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้ามากที่สุดนะครับพอชุดมันไปคล้ายกับเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าเวลาที่ชาวบ้านนะครับขับรถหรือว่าเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาเจอจะได้ไม่สงสัยเนี่ยฮะก็เป็นวิธีการที่ค่อนข้างตีเนียนอยู่พอสมควรนะครับนอกจากนี้แขวงทางหลวงเพชรบูรณ์ยังได้เข้าแจ้งความว่ามีสายไฟสำหรับไฟส่องสว่างบนถนนสายสระบุรีหล่มสักถูกตัดอยู่หลายครั้งนะครับรวมความยาวกว่า
ค่ะ
2,108 เมตรหรือกว่า 2 กิโลเมตรคิดเป็นมูลค่าความเสียหายกว่า 600,000 บาทหรือกว่าครึ่งล้านนั่นเองครับ ล่าสุดนะครับเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมนายวันชนะได้ขณะกำลังก่อเหตุและจากการสืบสวนนะครับนายวันชนะเนี่ยได้ให้การซัดทอดไปถึงพรรคพวกอีก3คน3คนนั่นก็คือมีนายอำนาจนายธนชัยและก็นายเขมราชซึ่งนายวันชนะอ้างว่าเป็นหัวหน้าแก๊ง โดยหลังจากก่อเหตุนะครับพวกเขาเนี่ยก็จะนำสายไฟไปซ่อนเอาไว้ในบ้านร้างก่อนนะครับจากนั้นก็จะปอกเอาทองแดงไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าแล้วนำเงินมาแบ่งกันในเวลาต่อมานั่นเองครับเนี่ยฮะสภาพของสายไฟความยาวประมาณกว่า2 กิโลเมตรที่ไปตัดไปขโมยมาแล้วก็เอามาซุกซ่อนที่บ้านร้างหลังนี้ก่อนหลังจากนั้นนะครับก็คงจะใช้สถานที่แห่งนี้นะครับซึ่งผู้ต้องหาเนี่ยมีประมาณ 3-4 คนก็คงจะช่วยกันปอกสายไฟนะเพื่อที่จะเอาทองแดงที่อยู่ด้านในสายไฟเนี่ยไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าร้านรับซื้อของเก่าเนี่ยจะมีความผิดตามมาด้วยหรือเปล่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่รู้นะครับว่าเป็นสายไฟที่ขโมยมาแล้วก็รับซื้ออาจจะมีความผิดได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนะครับร้านไหนที่รับซื้อสายไฟหลวงไปก่อนหน้านี้แล้วก็มีความสงสัยนะก็สามารถแจ้งไปได้ที่ตำรวจเพชรบูรณ์ได้เลยทันทีนั่นเองครับ รวมไปถึงราคาด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ดูคลิปข่าวนี้อยู่นะครับถ้าเกิดว่าพอจะทราบข้อมูลนะว่าไอ้ทองแดงเนี่ยนะครับเขาขายอยู่ที่กิโลกรัมละประมาณเท่าไหร่นะครับที่ร้านรับซื้อของเขารับซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปข่าวนี้ได้เลยทันทีนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับเจ้าหน้าที่ได้มีการติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการได้ทั้งหมดครับยกเว้นนายเขมราชที่เป็นหัวหน้าแก๊งซึ่งหลบหนีไปทีนี้ต่อมาศาลจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับได้มีการอนุมัติหมายจับและสามารถจับกุมตัวนายเขมราชได้เมื่อวันที่ 26 สิงหาคม 2568 นะครับก็คือเมื่อวันก่อนนี้เองขณะกำลังจะขึ้นรถโดยสารประจำทางไปต่างจังหวัดนั่นเองครับ จากการสอบสวนนายเขมราชยอมรับนะครับว่าได้ก่อเหตุจริงแต่ปฏิเสธว่าไม่ได้เป็นหัวหน้าแก๊งนะครับโดยให้การว่าเงินที่ได้จากการขายสายไฟเขาเนี่ยก็จะนำไปใช้จ่ายแล้วก็ซื้อยาบ้ามาเสพนั่นเองครับโอ้โหเนี่ยฮะสุดท้ายแล้วก็คือพัวพันกับยาเสพติดนะพี่แคทนะครับก็คือเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปซื้อยาบ้ามาเสพด้วยก็ค่อนข้างที่จะนะครับเป็นอีกเคสหนึ่งที่น่าสนใจพอสมควรนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะซึ่งพฤติกรรมเหล่านี้นะคะสร้างความเดือดร้อนให้กับคนในพื้นที่มากเลยนะคะเพราะว่าชาวบ้านในพื้นที่ก็คงไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้นะคะไฟส่องสว่างก็ไม่มีหากพบพฤติกรรมแบบนี้รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีเลยนะคะ
ถูกต้องครับซึ่งในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เองถ้าเราย้อนกลับไปสักประมาณ 6 เดือนที่แล้วก่อนวันวาเลนไทน์ 13 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็จับกุมได้นะสำหรับแก๊งที่ลักตัดสายไฟของกรมทางหลวงอยู่หลายครั้งนะครับในพื้นที่ทั้งอำเภอเมืองนะครับอำเภอท่าพลหล่มสักบ้านกลางในพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์ซึ่งครั้งนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายแล้วนั่นเองครับแล้วก็มาครั้งนี้เนี่ยฮะก็ยังมีอีกแก๊งนะก็เรียกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าเขาอาจจะ นะครับดูข่าวแล้วก็อาจจะเห็นช่องทางนะพี่แคทก็เลยเนี่ยฮะมาขโมยสายไฟนะครับเป็นสายไฟหลวงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่เจอพฤติการแบบนี้ก็สามารถที่จะโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจในแต่ละท้องที่ได้ทันทีนั่นเองครับ
ค่ะ ค่ะ